คิดเห็นใจแฟนไม่บอก ผู้ ถือว่าคะ ขอโทษค่ะ
อีอีลาลองถึงเรานักดนตรีเล่นมาถึงนะครับ
ขอโทษค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ขอคัดแต่เนี้ยอายเลย
สองพี่น้องนี่ไปด้วยกันได้เลยเขาไม่
คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียวเกือบ แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนหัวด้านก็หักเขา เก็บเอาไปเพื่อไปฝันพันนาเงือ ใจ เป็นยังไงล่ะทีนี้เขามาโทษตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งมองให้ น้ำตาไหลปานฟ้า ที่เป็นคนแค่ตั้งแต่วันนั้นบอกอายที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาว่าสานก่อนหัวใจแตกลาน ทิ้งตำนานหาเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันที่เพื่อเอาใจไปหาของเธอเพียงแค่ปลายเล็บเอาอายุบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจ ใจมันออกเที่ยวตามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ตามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เกือบ เกือบไปแล้วกันอ่อนร้อนเนาะอาย เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดตัวตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สูงให้เจ้าของอยู่หลังห้องให้ น้ำตาไหล ปานฟ้า ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่วันนั้นบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาไว้สานก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานรักเขาข้างเดียวย้อนซื่อๆก็ยังสิเพื่อเอาใจไปหามันเจ็บแค่อย่าไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษใจ ใจมันบ่เพียวบอกเจ้าของข้างเดียว ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบ่หักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวย้อนซื่อๆก็ยังสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ ยังกับไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวมาต้องโทษใจ ใจมันบ่เพียวถามเจ้าของคำเดียวว่าชื่อบ่
ว่าจือบ่ จือบ่หัวใจ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่
ฟังได้ก่อน ฟังได้ก่อนว่า
ฮะ
เก็บกันยังออกมาอยู่กับที่เรามา
ครับเจ็บกันยังออกมาอยู่
อันอันมา
กันกันได้พอออกมาอีหลาสิลองถือเหงื่อบ่ว่าไง
ถามเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อน
ครับ
อันนี้ นี่นี่ออกมาทำอะไร
ครับผมจะออกมา sound check ครับ
ฮะ
ผมจะออกมา sound check เนี่ยครับ
ออกมาก็ยากผู้นั้นผู้นี้เขาเอาเก้าอี้มาให้
นี่นี่เห็นเป็นแบบนี้การแสดงก็คือนะ
เอาเป็นการแสดง
แม้นครับเพราะเขาสู่บทบาทของการแสดงอ้ายาว
เอาทิ้งเวลา
เขาสู่บทบาทของการแสดงนี่ผมสามารถถอดเปลือกแล้วก็เป็นหมอลำได้เลย
อ๋อ อ๋อที่
ครับ อีหลาเศร้าเศร้าแล้วหรอปะ เออไปแล้วมาเลย อาจารย์อาจารย์ลูกเอา
อาจารย์ก็จะเศร้าหน่อยอาจารย์เขากินน้ำหรือเปล่าครับผม
อาจารย์ อ๋ออย่าเฝ้าไปให้ผม sound check เพลงผมก่อนได้ป่ะเนี่ย
มันมันตั้งแต่อาบน้ำเลย
เออเดี๋ยวแป๊บเดียวเพลงเดียวนะอาจารย์เนาะ sound check ให้ผมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยนะครับผมเน็กนฤพลนะครับ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้ฮะ
เจ้าหนีตีนี่กันทุกคนอ่ะ
แม้นครับน่ะผู้อยู่ในป้ายโคโลอยู่น่ะ
ใช่ใช่
ว่าน่ะ
โอ้คือกันก็ละเนาะ
เอ อก็บ่คือกันมาได้หรอกครับผม ผม sound check เพลงตัวเองได้ไหมครับขอขออนุญาต
ครับ
ร้องผลงานเพลงของตัวเองซาว ไอ้จบแบบเท่ๆนะครับไอ้เพลงผมครับ
จบแบบเท่ๆนี่ของเจ้านะ
จบ ของผมครับเด็กเยลพ้นไปเบิ่งรถกับชีดินขึ้นสัดเจน
แม่นบอก
แม่นครับ
อุ้ยที่แรกก็เห็นบอลจูร้องว่าเพลงเล่าแม่
เฮ้ยบอโจโคเวอร์ผมตัวครับ จริงๆผมเห็นเพลงนี้ผมสั่งเพลงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วครับ
นี่
ครับ
เอาอยากฟังให้
ชมแบบเท่ๆครับ โอ้โห นี่ นี่หนังไก่อ่อนตัวนี้
โอ้บ่เห็นบ่แม่นบ่เสือ
โมเห็นโมเป็นโมมี
เออดิ
บ่เสือก็ยังความยังไก่
อย่างตัวบ่ได้เว้านะ
อ๋อบ่ครับ
เออ
ครับ ได้ปะครับเพลงผมผมว่าเพลงผมเพลงนี้ดังอยู่นะจบแบบเท่ๆเนี่ย
บ่น่าเชื่อได้ว่าเป็นเพลงนี้
แน่ ก็ ผลงานเพลงนี้ฝากถึงใครที่นำไปร้องนะครับผมเห็นผมเห็นที่ไปร้องบ่อยๆก็บอสโจยมนินทร์
ที่เอาไปร้องบ่อย
ครับวันนี้ผมจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ ครับผม โอ้ ทำไปขนาดที่ได้ยินมันได้ยินอีกว่า อ๋อคุณเอกยินสัตว์นะ มองนี้แล้ว ในสายตา เธอก็หูอยู่เด้อ เธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภายแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า มาเก็ตีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อ ละแบ่งปันไว้ตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่แล้ว ไม่ค่าค่าดองความสูงเสียดา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดี เสียใจกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าลบเจ้า จากใจ ขอบคุณครับ น่ารักครับ จบแบบเท่ๆอยากออกรังเพลงความหักสองเฮายินดีน้อง เขาเมื่อเจ้าเอาเศร้าลง แทนสมเธอ ดีใจน้ำเธอเย็น จบแบบเท่ๆไปแล้ว แค่อายสุขหัวใจ สบแล
อย่าให้ไหมล่ะ อย่าให้
ครับ เพลงผมเพลงผม เพลงผมเพลงผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกคนนำใจครับผม โอ้ สู้ๆครับ ขอบ คุณหลายๆครับที่เป็นคนทหารเนาะเออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผล อยู่แล้วได้ข่าวข้าดองของสูงเสียดมา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา มือเจ้าไปดี มันเจ็บสำได้กลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆ ใจน้ำเขา หลงเหนือ น้องกับเขา เมื่อเจ้าเศร้า ลง แค่ส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆอายสิกุมหัวใจสำคัญ ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อเย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจ สำคัญ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงคอยเสียแล้วว่าเพลงเจ้ามาที่นี่
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อดีตนั่งอยู่แบบนี้ก็คือบ่แม่นบ่อยากลุกนะครับมันลุกบ่ได้เด้
เฮ้ยเจ้าพ่อลูก
ครับ เป็นบ่
คันเจ้าพ่อร้องนี่คอยบ่เสียได้มาบ่โจเพลงเจ้าไปขอเบอร์
โอ้ยครับพ่อโจกันน้องในวงการครับ
เออ
แมนครับ
เอาเพลงเจ้าไปขอเบอร์เลยบ่
แต่ได้อยู่โดนบ่เนาะผมเอาครับนี่ออกไปครับ ไอ้หูเด้อได้หยอกกัน ครับ ก็สิเย็ดดราม่าใช่ผมเนี่ย ครับพ่อโจเพลงผมเป็น cover ครับเพลงนี้ครับ
ตอนนี้เรายังอยู่ในรูปแบบการเฮ้ยยังได้นี่หันมาอย่างก้นอยู่
ลูกแล้ว
ลูกที่ไหนเอาคนมาท่านนี่เด้อ
โอ้เป็นอย่างครับ
โอ้ย
แสดงว่าแสดงว่าพ่อพ่อถือกับดาบอะไรได้น่ะ
ว่าแล้วเนาะ
โอ้ยยังล่ะนี่ผมผมเนี่ย
มันไม่กระโดดมั้ง
ว่าที่โอ้ ครับ มวนบ่ครับ
โอ้ย
โอ้นั่งคือประชุมผู้ปกครองเนาะครับ
พ่อแม่
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือ เออไหนวะเห็นน้ำนี้ดิ เออ very good
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไว้สำนีกันแล้วกันครับขอบคุณที่ให้ค่าเบียร์วันนี้เด้อครับผม
โอ้ย
ผมสิซื้อกินให้หนำสำล้านกันเลยทีเดียวเชียววันนี้
โมเป็นพ่อค้าน้ำมันเหรอสิ
โอ้กับที่พ่ออยู่ได้ครับจากสุรินทร์มากกันหลายเติบอยู่
เอามาอยู่นี่คุณเป็นคนสุรินทร์เหรอ
ครับคุณสุรินทร์
ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ผมคนไทยนี่แหละครับผมผมเติบโตอยู่ที่สุรินทร์โอ้ โอเคครับผมเอาไว้เท่านี้แหละครับ
ครับผม
ตอนกลางคืนกับผมเห็นผมดอกผมขึ้นมาเท่านี้แหละผมมีความสุขแล้ว
บ้าดิ
ฮะ
อันนี้มาเราก็ต้องขึ้นมาบอดว่า
โอ้มีสุดเพชรให้ผมวาสนา
โอ้ยแต่แต่ยางกับยางไปเลยยังใส่ชุดเพชรอยู่แม่ เลือดไหลตอนเนาะ
ครับผมสุดท้ายจริงๆครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับภาพยนตร์ไทยอ้อนะครับผมของบอสโจเยาวนินนะครับเห็นเล่าเป็นคนนัวหัวบอลแต่หนังเอาจริงมากๆนะครับผมฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม หนังเอาจริงมาก จริงจังมาก
ไทยอ้อครับผม
ครับผม
เออ เอาเพลงดีดีดี
เพลงไทย
ครับ ได้มาเสริม ว่าอนุญาตเยอะอ่ะ